สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนนะคะ เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวัง อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ ในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ Facebook ค่ะ เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าการเพิ่มไลค์ Facebook นะคะ ทุกคนเนี่ยชอบทำค่ะ เนื่องจากทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ยังรอยอดไม่นานด้วย เพราะว่า หนึ่ง นาทีนะคะกล้าการันตีเลยว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนว่าไลค์ Facebook นะคะ สามารถไลค์ได้ทั้งรูปภาพ โพสต์ status ที่เราตั้งนะคะ รวมไปถึงสถานะหรือเพจต่างๆที่เราแชร์มาหน้าฟีดอะค่ะ แชร์มาหน้า Facebook ของเรา คือทุกอย่างนะคะสามารถไลค์ได้หมด เพียงแต่ว่าทุกอย่างที่อุ้มพูดไปนะคะ เพื่อนๆจะต้องตั้งค่าเป็นแบบสาธารณะค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดไลค์จะไม่ขึ้นเนาะ เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันได้เลย ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ไปตรงเพิ่มเพื่อนเนาะ แล้วก็พิมพ์ at sign pump follow นะคะ เป็นบริการจากทางร้าน Follow ไทยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรไลค์ Facebook นะคะ บัญชีคนต่างชาติค่ะ เริ่มต้นนะคะที่ หนึ่งร้อย ไลค์นะคะ เพียง ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ไลค์กันเลย ส่วนวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ ได้แถมฟรีอีก หนึ่งร้อย ไลค์ด้วยนะ ดีมากๆเลยค่ะ โปรนี้ พอเราเลือกราคาหรือแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ ซึ่งเป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนะ เพื่อนๆก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่อง จากนั้นนะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายในแอปธนาคารได้ทุกธนาคารเลยค่ะ โอนเงินแล้วนะคะ ก็แจ้งสลิปกับแอดมินได้เลย เพื่อที่แอดมินนะคะ จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากนะคะ เข้าโปรแกรม Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ไปเลือกรูปภาพมาหนึ่งรูปภาพนะคะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ เลื่อนไปหน้าขวาสุดนะคะ คำว่า more ค่ะ แล้วก็คลิกคำว่า copy link ค่ะ ทำตามที่อุ้มขึ้นให้ดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะวงๆไว้ให้ค่ะ นำลิงก์ที่ได้นะคะ มาส่งให้กับแอดมิน ผ่านทางแชทไลน์แบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไลค์ค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ หนึ่งพัน ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นแบบไวมากๆนะคะ แล้วก็ขึ้นแบบเนียนๆเลยค่ะ เวลามีคนมาไลค์รูปภาพเรานะคะ ก็จะมีโนติแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ เราก็สามารถดูได้นะว่าใครบ้างที่มาไลค์รูปภาพเรา จนถึงตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบแล้วค่ะ พอยอดไลค์รูปภาพเราขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราดูแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งค่ะว่ายอดเนี่ยขึ้นครบแล้ว ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นบริการที่ใส่ใจจากทางร้านมากเลยค่ะ
จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนเพิ่มยอดไลค์เนี่ยเพิ่มขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตาเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริงค่ะ ไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนนะคะ เคยไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวัง อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ทุกคนมีชื่อว่าร้าน Follow ไทย เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign pump follow รายละเอียดนะคะ ตามด้านล่างเลยค่ะ ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยววันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ